ตอนนี้ผมอยู่ที่คอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีนะครับ บูชาพ่อครูนะครับ ซึ่งเราอาจจะรู้จักในฉายาสันติอโศกที่พวกเราคนไทยนะฮะทราบว่าอยู่ตรงปฏิภกรบางกะปินะครับ จริงๆแล้วท่านเนี่ยก็เป็นอดีตนะครับ ศิลปินนักดนตรีนักร้องเช่นกันนะครับ ท่านก็มาบวชนะครับ ปีกวิเวก อันนี้ท่านอายุ เก้าสิบ นะครับ ท่านได้ละสังขารโดยที่ไม่ได้เป็นป่วยอะไร ท่านละไปเลยนะครับ ท่านมีความสุขแล้วนะครับ วันนี้ท่านอยากจะแบ่งปันความสุขให้ประชาชนชาวไทยนะฮะและพุทธศาสนาทั้งหลายนะครับ โดยการที่ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมา สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะครับ ที่ณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ขอโทษนะ ฟรีเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย คนนะฮะ เมื่อวานนี้มีการซ้อมใหญ่ก็ยังเยอะไม่แพ้ตอนนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วน้องๆข้างหลังนี่ฮะ นี่อย่างน้องวินเนี่ยอะต้องเรียกว่าหลานวินเลยดีกว่า อันนี้เพื่อนน้องน็อตเลยนะทีเดียว นี่อาจารย์สันตินะ
สวัสดีครับ
อ่าน้องวินเป็นยังไงวันนี้ครับ
อ๋อ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ตื่นเต้นคือเพลงเพลงของของพ่อท่านไม่ไม่ง่ายนะครับคำภาษาเป็นภาษาที่เราไม่ค่อยเจอในเพลงอื่นๆเนาะเพราะว่าเพลงของพ่อท่านเนี่ยเน้นการสอนเนาะจะต้องสอดแทรกอ่าธรรมะข้อคิดดีๆไว้ให้เราด้วย เพราะฉะนั้นคำศัพท์ก็จะแบบ เป็นอีกแบบนะเป็นคำศัพท์อีกเซตหนึ่งไม่ใช่ความศัพท์คำศัพท์เกี่ยวกับแบบรักใคร่และอะไรอย่างงี้
ถูก
เนาะแล้วก็อีกอีกอีกหนึ่งความรู้สึกที่ได้มาคือความปลื้มใจนะครับก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ เพราะว่าทุกท่านที่มาเนี่ยก็มาด้วยจิตใจเดียวกันก็คือตามคำสอนของพ่อท่านมา
ถูก ใช่ น้องพิงพิงป่ะ
อ๋อค่ะ
อาจ้านี่คนเก่งคนเก่งอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักร้องแชมเปี้ยนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ่อพอนี้ถ้ามีธุระไปไปก่อนพอดีอาจารย์สันติ
ค่ะคุยได้เลยค่ะได้ได้
ทำทำทำถ้วยรางวัลพระราชทานของพ้ระเทพซีซั่นห้า
โอ ค่ะ โอ
แล้วก็พี่น้องอาจารย์หนึ่งเชิญอาจารย์ไปร้องเพลงจงรัก
้ค่ะ โอ
ก็เลยให้คนพูดถึงอาจารย์สันติเนี่ย
้ ค่ะ
เกี่ยวกับเพลง
ค่ะ
ทีนี้ก็มีคนอยากรู้ว่าจะพูดถึงกับเพลงอย่างไร แต่เราเขาถามแชมเปี้ยนก่อนแชมเปี้ยนซีซั่นทูป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเทนจิ
อ่าน้องผิงผิงครับ ก่อนที่หลังน้องแอคใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าลองสักนิดนึงว่ารู้สึกอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับ
คอนเสิร์ตค่ะ
งานคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ เพลงสมัยนี้กับสมัยก่อนแตกต่างกันอย่างไรความสำคัญอย่างไรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ก็จริงๆเพลงของครูรักรักพงษ์ก็เป็นเพลงที่แบบว่าเรียกว่าเป็นภาษาที่สวยมากๆเลยค่ะแต่ละเพลงของครูรักก็เลยรู้สึกว่าพ่อท่านคือแต่งไว้แบบว่าเป็นเหมือนเรื่องราวชีวิตด้วยแล้วก็แสดงให้เห็นถึงแบบว่าแต่ละเพลงคือมีความหมายที่ต่างกันแล้วก็เป็นเหมือนแต่ละเรื่องราวชีวิตก็แบบว่าเหมือนแต่ละเรื่องที่ผ่านมาก็เอามาแต่งเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็ได้มาร้องในงานคอนเสิร์ตนี้ด้วยก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลย
มีความคุ้นเคยกับพระท่านโพธิรักษ์มานานแล้วฮะ
ครับ
ตั้งแต่ทำคอนเสิร์ตกันครั้งที่แล้ว เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา
โอ้โห
ที่คอนเสิร์ตเชยเชยอันนี้เป็นครั้งที่สองที่ที่เราทำคอนเสิร์ต
ทุกวันที่วันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะคะที่เรามาเพื่อรำลึกถึงพ่อท่าน
ครับ ครับ
เพราะว่าคิดว่าพ่อท่านยังต้องดูอยู่แน่ๆแล้วเราก็จะเป็นลูกที่ดีของพ่อค่ะ
ฮะ ครับผม โอ้โห นี่ไม่น่าเชื่อ
สมัย
พี่เป็นพิธีกรโดย โดยโดยเรียกว่าอะไร ใช่ พี่พิธีกรโดยบังเอิญ อันนี้ผมอยู่กับคุณตุ๊กติ๊กนะครับเป็นภรรยาคนสวยของอาจารย์หนึ่งจักรวาล
เราเราต้องอธิบายกันอย่างนี้
มามาทางนี้ครับนี่ครับ
จาน
โอ้ยชนอย่างนี้เลย
เหรอ
นี่เขาแข็ง
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
อารมณ์ร้องเพลง
อ๋อเหรอ
เพลงอะไรดีครับโจนัส พูดแบบนั้น คนเขาอยากฟัง
อาจารย์พูดผมเลย
รัก แหละ
บอกไหนอาจารย์หนึ่งมาแล้วเอาสักเพลงไป
ก็ได้อยู่นะโปรดจะถามได้อยู่แล้วล่ะเขาอยากฟังเพลงนี้แหละ
เจอคุณแม่ยังก็จริงๆเราเรานับถือครูบาอาจารย์นะเรามีครูบาอาจารย์องค์เดียวกันเทพองค์เดียวกัน
ใช่
พระพิฆเนศนะฮะวันนี้เรามาทำเพลงให้ครูบาอาจารย์
ใช่
ที่หลายๆคนเคารพนับถือนั่นคือพ่อท่าน
ใช่
ครับ แล้วทุกเพลงมันคือเพลงของแผ่นดินเราไม่อยากให้เพลงเหล่านี้มันหายไปนะครับเราคิดว่าถ้าผมมาทำเนี่ยให้ดูสมัยใหม่ขึ้นมันก็จะต่อต่อชีวิตต่อยืดอายุของเพลงเหล่านี้ไปอีกอีกนานเลยล่ะ
แม้ภัยพิฆาตชาตินี้ มีมา สุดยากตรากตรำซ้ำเติมยามตา ก็ พยายาม ตอนนี้ ก็ค่อยๆคุยกันค่ะ
กราบขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ